ท่านี้ข้อเสนอ
ครับ
คำแนะนำของคุณเท้งเป็นยังไง
ครับเออผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลแถลงข่าวชัดเจนแล้วก็คือจะ go cloud first หรือที่เรียกกันว่า cloud first policy
อืม
นะครับคือย้ายระบบ ไอ ที ภาครัฐทั้งหมดเนี่ยขึ้น cloud นะซึ่ง
ข่าวคืออยู่บนระบบบนอากาศ
เหมือน iCloud ที่เราใช้บนแอป Apple เนี่ยฮะ
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับผมซึ่งหลาย ๆ ประเทศเนี่ยตอนนี้เขาย้ายขึ้นไปบนคลาวด์หมดแล้วนะถามว่าข้อดีนะฮะถ้าให้ผมพูดแบบกระชับเข้าใจง่าย ๆ เนี่ยคืออะไร
อืม
คือจากเดิมที่สมมุติว่าภาครัฐประกาศมาตรการในการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยฮะอย่างที่สสกมชออกประกาศออกมาต่างๆเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรบนกระดาษ
อืม อืม
แล้วก็แจกไปให้หน่วยงานภาครัฐ หรือผู้รับเหมาที่มารับงานกับภาครัฐเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามลายลักษณ์อักษร
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยในวิธีปฏิบัติอาจจะมีช่องว่าง การที่ย้ายขึ้นคลาวด์ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนประกาศในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เหล่านั้นเป็นโค้ดที่อยู่บนคลาวด์
อืม
คล้ายๆเวลาที่เราเขียน smart contract บนบล็อกเชนนะฮะ
อืม
แล้วโค้ดในการรักษาความปลอดภัยเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถทำงานได้อัตโนมัติ
อืม
นะหรือว่าที่ศัพท์ในในเชิงเทคนิคก็จะอาจจะเรียกว่า infrastructure as a code
อืม
ความหมายคือเวลาที่เราจะตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่เครื่องหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปซื้อ Data Center มาตั้งไม่ต้องอะไรแล้วคุณเขียนโค้ดแล้วมันสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้วก็สร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เลยอัตโนมัติ
อืมอืม
ครับ
นั่นก็คือพูดง่ายๆก็คือทุกวันนี้มันเป็นสำนักงานกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
เป็นตัวออกคู่มือ
ครับ
ว่าให้แต่ละหน่วยงานคุณต้องมีมาตรการคุ้มปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
และแต่ละหน่วยก็ปฏิบัติการ
ครับ
แต่คุณก็บอกว่าข่าวมันจะเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องมาเก็บกันแล้ว
ครับ
ให้เก็บบนนั้นเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้วิธีเรื่องรหัสอะไรอย่างที่คุณบอกเนี่ย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันปลอดภัยจริงไหม
ปลอดปลอดภัยได้เพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะฮะว่าช่องโหว่ระบบมันเกิดทั้งคนแล้วก็ตัวระบบ
อืม
ตอนนี้ตัวระบบเองก็มีช่องว่างเ
อืม
ค่ะ
พราะนั้นเนี่ยเราสามารถอุดช่องว่างระบบได้ในการเอาขึ้นคลาวด์
อืม
นะซึ่งที่ผ่านมา mindset ของระบบราชการเองก็จะรู้สึกว่าคลาวด์ไม่ปลอดภัยเพราะว่าเท่ากับเรากำลังจะเอาข้อมูลไปฝากไว้กับผู้ให้บริการรายข้างนอก
อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าทุกวันนี้อย่างคลาวด์กลางภาครัฐเองเนี่ยก็เป็น Data Center ที่อยู่ภายนอกนะฮะไม่ได้อยู่ในตึกสภาไม่ได้อยู่ตึกหน่วยงานภาครัฐนะฮะ
อืม
สุดท้ายรัฐก็ต้อง subcontract ออกไปหรือไปจ้างให้กับบริษัทเอกชนมา provide data center ให้อยู่ดี
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นปลอดภัย
ครับ ครับ
ดีกว่าที่จะทำกันแบบต่างคนต่างทำอยู่กับผู้รับเหมาแบบนี้
ดีกว่า ใช่ครับคืออย่างน้อยๆสิ่งที่สามารถ centralize ได้รัฐสามารถควบคุมดูแลได้เนี่ยคือมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของ infrastructure เรื่องของระบบ network นะพอมันขึ้นคลาวด์เนี่ยรัฐสามารถ configure เปลี่ยนจากแผ่นกระดาษแล้วออกไปเป็นโค้ดได้แล้วมันทำงานอัตโนมัติได้และดูแลแบบองค์รวมได้
อ่า
นะครับ
คือมันดูไม่ยากในต่างประเทศใช่ไหม
โอ้หลาย ๆ ที่ครับอย่างที่อังกฤษก็ทำนะครับของที่อเมริกาก็ทำสิงคโปร์ใกล้ ๆ บ้านเราก็ก็ทำหลาย ๆ ประเทศขึ้น Cloud First หมดแล้วครับตอนนี้
แล้วมีรายงานบ้างไหมในโลกใบนี้ที่มีการไปล้วงเอามาจากคลาวด์เอามาปล่อยขาย
ต้องต้องเรียนตามตรงว่ามีนะครับคือคือขึ้นคลาวด์แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสุดท้ายเนี่ยแฮกเกอร์
มันก็ยังมีคนมีโค้ดอยู่ดีอ่ะ
ยังสามารถ access ข้อมูลบนคลาวด์ได้อยู่ดีแต่อยู่ที่ว่าเราสามารถตั้งค่าความปลอดภัยบนคลาวด์ได้ถูกต้องไหม
เออ อืม
ถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นแต่กลับกันถ้าเราไม่ได้ขึ้นคลาวด์นะฮะ
อืม
Data Center ได้ไปตั้งกระจายอยู่ตาม vendor แต่ละราย
หน่วยงานอืม
โอ้นั้นช่องโหว่ยิ่งเยอะเลย
อืม
อืมอืม
ครับผม
แล้วแล้วยังไงรัฐบาลก็ประกาศเป็นนโยบายแล้วเนี่ย
ประกาศเป็นนโยบายแล้ว แต่ว่ารัฐบาลเน้นในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว คือแค่ประกาศว่าจะได้แสนล้านบาทต่อแห่งมาตั้งนะดึง Google ดึงหลาย ๆ ที่มาตั้งเนี่ยแต่ว่า
อันนั้นคืออันนี้ล่าสุดอินเดีย
รัฐบาล ใช่
ชวนอินเดียเขาจะมาลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
ในประเทศไทยเป็นเป็น Data Center
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยกตัวอย่างยังไงนะ
เออเนี่ยแหละครับก็สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยคือรัฐบาลจะให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ
การลงทุน
การลงทุน แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในการขึ้นคลาวด์ก็คือการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลประชาชนได้ดีขึ้นด้วย
อืม อืมอืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อยากได้ยินจากรัฐบาลแล้วกัน
อืม
นะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามีการประกาศมาตรฐานออกมาอย่างนี้ดีพอเนี่ยยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยเข้ามาช่วยเออมามามีมีส่วนในการแข่งขันตรงนี้ได้ด้วย
อืม
นะครับ
หมายถึงคลาวด์นี่แหละถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ลงทุนเรื่องคลาวด์นี่แหละ
ใช่ครับ
จริงๆเรื่องคลาวด์ของโลกเท่าที่ฟังข่าวนะ ก็เป็นอุตสาหกรรมอนาคตจริงๆนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออตอนนี้แล้วคุณจะทำยังไงทุกวันนี้คือยังไม่เห็นภาพชัดเจนตรงนั้นเหรอจากการที่เสนองบประมาณมาเพราะตอนนี้ทุกหน่วยงานมันต้องมีถูกไหม
หน่วยงานต้องทุกหน่วยงานต้องมีใช่ครับ
ต้องมีและไอ้ระบบไอ้ไอ้พวกเนี้ย
ครับ
มันต้องมีหมดแล้ว
ครับ
มันยังไม่มีใครที่จะมาใช้ระบบคลาวด์อะไรที่ว่านี้เลยเหรอ
ครับ ทุกหน่วยงานมีแอป ต้องบอกอย่างนี้ทุกหน่วยงานมีแอป แต่ว่ายังไม่ใช่ทุกหน่วยงานที่ย้ายขึ้นคลาวด์หมดแล้วฮะ
อืม
อย่างอย่างในงบประมาณปี หกเจ็ด ที่กำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยครับก็ยังเห็นหลาย
อืม
ๆ โครงการนะฮะที่มีการจัดซื้อจัดจ้าง Data Center เองทั้งๆที่อาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่านะบางทีเนี่ยไปไปขึ้นคลาวด์เนี่ยไม่ต้องลงทุนเองทั้งหมด
อืม อืม
อาจจะคุ้มค่ากับภาษีมากกว่าไหมอย่างเงี้ย
เออคือไม่ต้องลงทุนฮาร์ดแวร์พูดง่ายๆ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เอ่อยังไม่เห็นเค้าลางที่จะไปสู่จุดของการใช้คลาวด์เต็มรูปแบบใช่ไหมแบบที่คุณเห็นในต่างประเทศอย่างอังกฤษสิงคโปร์เนี่ย
ยังครับ เอ่อถ้าดูตัวอย่างกรณีต่างประเทศเนี่ยใช้เอ่อเวลาในการ migrate ขึ้นคลาวด์เนี่ยก็ผมว่าอยู่ในช่วงสมัยหนึ่งของรัฐบาลประมาณ สี่ ปีเนี่ยทันนะแต่ตอนนี้งบปี หกแปด เป็น
คือมันไม่ได้ทำได้ทันทีเหรอ
โอ้โหคงคงไม่ใช่ขนาดนั้นครับไม่ใช่ดีดนิ้วแล้วขึ้นได้เลยนะอาจจะต้องใช้เวลาครับผม
เออ เออเออเออ อืมอืมอืมยังไงนะต่อต่อต่อ
ครับอย่างงบปี หกแปด เป็นงบที่รัฐบาลชุดนี้ทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งที่พวกเราอยากเห็นเนี่ยคืออยากจะเห็นว่าโอเคถ้าถ้ารัฐบาลแถลงมาแล้วว่าจะ go cloud first จริง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก้อนงบประมาณปี หกแปด เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด เนี่ยส่วนที่เป็นการซื้อ
อืม
Data Center เองมันควรจะลดน้อยลง และเริ่มจะเห็นรายละเอียดใน ที โอ อาร์ ที่ ขึ้นคลาวด์เป็นลำดับแรกอ่ะถ้าเราเห็นแบบนี้แปลว่าเราเริ่มเห็นทิศทางแล้ว นะฮะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูในคำของงบปี
อืม
หกแปด ซึ่งผมกำลังจะเริ่มได้ข้อมูลเข้ามาในกรรมาธิการสามัญเนี่ย
อืมคือตอนนี้เนี่ยพิจารณาหกเจ็ดอยู่นะ
ถ้ายังเห็นภาพแบบเดิม ใช่ครับ
แต่กำลังจะมีของงบปีหกแปดเพื่อจะส่งเป็นฉบับต่อไป
ครับชุดสามัญผมทำอยู่
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้เรียกเรียกเอกสารข้อมูลคำขอ
เออ ไอ้คณะกรรมาธิการจัดการติดตามงบประมาณนั้นใช่ไหมเออยังไงต่อ
ใช่ครับ เอ่อตอนตอนนี้คือพ้น deadline สองกุมภาพันธ์มาแล้วคือสองกุมภาพันธ์เนี่ยเป็น deadline ตามมติครม.ที่หน่วยงานจะต้องส่งข้อมูลคำขอมาทั้งหมด
อืม ครับ
ตอนนี้เราออกข้อมูลคำขอไปแล้ว
อืม
ผมกำลังลงไปศึกษาว่าดูซิว่าตกลงที่รัฐบาลบอก Go Cloud First เนี่ย งบประมาณในการลงทุน Data Center เนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม
อืม
ถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยแปลว่าจากเดิมที่ตั้ง Data Center ควรจะเปลี่ยนไปเป็นการเช่า Cloud แทน ถ้ายังไม่เปลี่ยนเนี่ยก็แปลว่าแสดงว่างบก็ยังเหมือนเดิม
คือมันต้องเห็นทิศทาง
มันต้องเห็นทิศทางใช่ครับ
อืมซึ่งเริ่มเห็นคำขอแล้วเบื้องต้นเท่านั้นใช่ไหม
เอ่อ วันพรุ่งนี้เลยครับจะเป็นจริงจริงๆวันนี้ตอนบ่ายวันนี้ตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นแผนบลูดิจิตอลเข้า
อืม
ครับจะเริ่มเห็นว่าทิศทางเปลี่ยนหรือเปล่า
ยังไงนะอีกที
เอ่อวันนี้พุธบ่ายครับเป็นวาระการประชุมของงบหกแปด
อืม
นะครับในส่วนของแผนบลูดิจิตอลก็จะเชิญหน่วยงานของ ดี อี เนี่ยเข้ามาชี้แจงในส่วนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับมาถูกจังหวะพี่ยุทธมากเลย <laughs> เรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้รู้ว่าปีงบประมาณหกแปดเนี่ยคุณไปในทิศทางนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
คือเอาระบบข้อมูลเนี่ย ขึ้นคลาวด์
ใช่ครับ
แบบที่คุณยืนยันใช่ไหมเป็นระบบที่อารยประเทศเขาเขาทำแล้ว
ไปกันหมดแล้วใช่ครับ
อืมก็จะเริ่มเห็นเค้าลางเพราะมันต้องใช้เวลาในการทำเป็นขั้นเป็นตอนไป
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ่าถ้าเกิดคุณเป็นรัฐมนตรีคุณจะทำเลยไหมคุณจะทำไง
เอ่อ
สมมติสมมติมันจะได้เกิดการเปรียบเทียบไม่ได้ยุแยงนะ
ครับ ครับผม
อ่าคุณจะทำไง
ผมว่าตอนนี้สิ่งที่ผมยังไม่เห็นละกันนะครับจากเรื่องของ Cloud First Policy เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนอย่างเดียวรัฐควรจะต้องออกเรื่องของมาตรการนะครับที่เป็นมาตรการพื้นฐานนะการรักษาความปลอดภัยพื้นฐานนะครับพูดง่ายคือถ้าเราป้องลดการผูกขาดเนี่ยสิ่งที่ภาครัฐควรทำคือบอกเลยเปิดให้
อืม อืม
Cloud Provider หรือผู้ให้บริการ Cloud เจ้าไหนก็ได้มารับงานภาครัฐนะ
อืม
แต่ทุกเจ้าที่จะมาขึ้น ให้บริการภาครัฐเนี่ย
อืม
คุณจะต้องผ่านมาตรการในการรักษาความปลอดภัยแบบนี้
อืม
นะครับแต่แบบแบบเดิมเนี่ยถ้าเราไปดูในโครงการคลาวด์กลางภาครัฐนะ
อืม อืม
ภาครัฐเหมาไปให้ เอ็น ที ทำเจ้าเดียว ซึ่งโอเคเราอาจจะอธิบายได้ว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจ
ใช่
นะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยก็ยังมี Cloud Provider หรือผู้ให้บริการ Cloud ประเทศไทยเจ้าอื่นๆอีกหลายเจ้านะฮะ
อืม
ที่เขาอยากจะเข้ามาแข่งขันอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ถ้าเราไปดูโมเดลต่างประเทศแบบนี้ครับเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาทำในลักษณะที่เราเรียกกันว่า marketplace คำว่า marketplace เนี่ยหมายถึงว่ารัฐมีตลาดให้
อืม
แล้วคนที่จะเข้ามาขายของในตลาดนี้
อืม
ต้องขายของมีคุณภาพ
อืม
ขายของที่มีความปลอดภัย
อืม
แล้วเวลาที่ภาครัฐหน่วยงานรัฐอื่นๆจะมาใช้คลาวด์เนี่ยก็มาเลือกซื้อจาก marketplace ตรงนี้
อืมอืม
ก็จะเปิดการแข่งขันได้
อืม
นะครับ
อ่ะอันนี้ยกเป็นตัวอย่างถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูว่า เขาจะเสนอมาไหมในงบหกแปด
เออใช่ครับว่างบหกแปด
จะดูสัญญาณตรงนั้น
ใช่มีทิศทางไหมว่าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อืมอืมเฉพาะหน้าเราจะทำยังไงเนี่ยผู้คนหวาดวิตกกันไปหมดแล้วข้อมูลส่วนบุคคลตอนนี้
ครับ
มันก็คงชัดเจน
ครับ
ว่าไปอยู่ในมือมิจฉาชีพไปขายกระจาละวันซ้ำไปซ้ำมาอะไรบ้างถูกไหม
ครับ
ทำไงดี
เออผมว่าณตอนนี้ก็สิ่งที่พอข้อมูลมันหลุดไปแล้วเนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คือเน้นย้ำให้ประชาชนต้องเอ่อ ระมัดระวังแล้วก็รู้ทันอาชญากรรมไซเบอร์นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอมันหลุดแล้วมันหลุดไปเลยมันไม่สามารถเรียกคืนมาได้
อืม
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลณตอนนี้สิ่งที่ทำได้เลยคือควรจะต้องมีการวางมาตรการที่ชัดเจนหรือทิศทางที่ชัดเจนในส่วนนี้
เช่น
ครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าในเรื่องของคลาวด์เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการดึงดึงดูดเม็ดเงินลงทุนอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ให้กับประเทศได้ด้วย
อืมอืมอืม
นะครับ
เอ่อเวลาหน่วยงานราชการมาชี้แจงเรื่องพวกนี้คุณได้ถาม แล้วที่เขาบอกเขามีความเป็นห่วงว่าคลาวด์ไม่ปลอดภัย
ครับ
มันมีความรู้สึกว่ามันไปอยู่ในมือคนอื่นประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เออเขาเวลาเขาชี้แจงทัศนคติเขาเป็นยังไง
เออเป็นอย่างที่พี่ยุทธบอกเลยครับ คือเขาอาจจะยังติด mindset อยู่ว่าการไปฝากข้อมูลไว้กับคนอื่นรู้สึกไม่ปลอดภัยต่างๆนานาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
แต่ว่าเอ่อเท่าที่ผมได้ซึมซับบรรยากาศมาเวลาหารือในวงเนี่ยฮะ
อืม
เอ่อหน่วยงานใน ดี อี ไม่ว่าจะเป็นเอ่อจริงๆ ดี จี เอ ไม่ใช่ใน ดี อี นะฮะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับ ดี อี เนี่ยดี
อืม
จี เอ เองหรือว่าทางเอ่อสกมช ที่ดูแลเรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยหรือ
อืม
ดีป้า เองต่างๆเนี่ย
อืม
ก็มีความรู้ความเข้าใจในส่วนนี้ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการผลักดันให้ระบบของภาครัฐเนี่ยไปขึ้นอยู่บนคลาวด์ทั้งหมดตามแบบที่ต่างประเทศทำ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าส่วนราชการอื่นอาจจะยังมีข้อกังวลตรงนี้อยู่ เพราะนั้นผมคิดว่าตอนนี้หน้าที่ของรัฐบาลเองเนี่ยควรจะต้องออกมาทำความเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจน
อืม
ว่าเออจริงๆมันสามารถขึ้นคลาวด์ได้นะแล้วรัฐจะได้บริหารจัดการเรื่องของความปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นด้วย
อืม
ครับ
คือหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเขาไอเดียเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ฟังจากเขาแต่หน่วยงานที่เป็นเจ้าของข้อมูล
ใช่ครับ
ซึ่งเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ยังยังหวาดระแวงอยู่
ยังหวาดระแวงอยู่
เอ่อคิดว่าอยู่กับเราปลอดภัยกว่า
ครับ
แล้วก็ใช้ระบบเดิมอย่างที่บอกไปเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนั้นเหตุผลหน้าบ้านแต่เหตุผลหลังบ้านเท่าที่ผมได้ได้ยินมาบ้างเนี่ยใช่มันก็อาจจะมีผู้รับเหมาประจำกระทรวงประจำกรมบ้างอันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ประมูลน่ะสิ เอาว่ากันตรงนี้แหละว่ากันอีกเรื่องทำไม
ครับ ครับ
มันยังไง
เอ่อผมไม่ระบุชื่อนะฮะแต่ว่าเรา
เอาไม่ระบุชื่อสิ
เราจะเป็นที่ทราบกันอยู่ในวงการอยู่แล้วว่าในบางกรมบางกระทรวงเนี่ยบางทีก็จะมีผู้รับเหมาเจ้ากระทรวงอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยการที่คุณจะ migrate ขึ้นคลาวด์เองอะไรอะไรเองก็ตามเนี่ยเท่ากับเม็ดเงินงบประมาณที่เขาเคยดูแลแบบ turnkey ทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องถูกกระจายออกไปยังผู้ให้บริการ
อืม
Cloud Provider เจ้าอื่นที่ไม่ใช่เขาด้วย อันนี้ก็จะมีในเรื่องของปัญหาทางเชิงธุรกิจการเมืองอยู่นิดนึงฮะที่เราอาจจะต้องลงไปหาทางจัดการอีกที
อืม อ่าซึ่งจริงไม่จริงก็ไม่รู้หรือจริง
เอาจริงไม่จริงไม่รู้ครับ <laughs> ครับ
ฮะ ก็แปลว่าหัวงบอ่ะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดทำระบบนี้มันจะต้องกลายเป็นระบบที่เป็นส่วนกลางมากกว่า
พูดง่ายๆใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ตัว Infrastructure จะเป็นส่วนกลางมากกว่าครับ
เอ่อคือ Infrastructure คือฮาร์ดฮาร์ดแวร์ทั้งหลายเนี่ย
ฮาร์ดแวร์ ใช่ครับ
จะกลายเป็นส่วนกลางแล้ว
ครับ
ไอการจัดซื้อจัดจ้างเดิมงบประมาณที่เคยมี หรือแม้แต่การบำรุงรักษาระบบในระยะยาว ที่เคยผูกขาดอยู่กับบริษัทขาประจำ
ครับ
อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะ
ครับ
มันจะหายไป
จะมีส่วนหนึ่งหายไปไปอยู่กับผู้ให้บริการคลาวด์
เออก็เป็นข้อสงสัยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ